สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สมทรงลงมาตัดผักกาดนะคะ ผักกาดเขียวดอกค่ะ ต้น ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะอร่อยนะคะ เอาทำผักกาดจอนะคะคนทางเหนือชอบกินผักกาดจอค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะเขาอ้วน จ้อนก็คือว่าเนี่ยค่ะมันออกดอกอย่างนี้เขาเรียกว่ามันจ้อนนะคะ ถ้ามันออกดอกแบบนี้เขาเรียกว่าผักกาดจ้อนค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะเลือกตัดเอานะคะ เลือกต้นอ้วนๆนะออกไปกินก่อนต้นเขาใหญ่มากๆแล้วค่ะเพื่อนๆต้นสวย อันนี้ก็เริ่มออกดอกมาเหลืองๆแล้วค่ะ แบบนี้เราก็จะตัดแล้วนะคะ อืมต้นนี้ใหญ่มากค่ะ ต้นนี้อ้วนมาก นี่ค่ะ ผักโตแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาแค่ นี่ค่ะ ถ้ามันมีดอกแบบนี้เราก็จะเก็บเลยนะคะ เราจะเลือกเก็บเอาแต่ต้นที่มีดอกค่ะเพราะว่าผักนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะต้นไหนอ้วนเราก็จะเก็บต้นนั้นล่ะค่ะ ไปดูต้นอ้วนๆกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นนี้ก็อ้วนนะคะเนี่ยค่ะ ต้นอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่มันอ้วนๆนะคะเพื่อนๆตามไปตัดต้นอ้วนๆกันค่ะ แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่มาก นี่นะคะต้นสวย อันนี้ก็เริ่มออกดอกมาเหลืองๆแล้วค่ะ แบบนี้เราก็จะตัดแล้วนะคะ อืมต้นนี้ใหญ่มากค่ะ ต้นนี้อ้วนมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่มาก นี่นะคะขายก็ได้นะคะนี่ค่ะ คือมันอ้วนมากนะคะเพื่อนๆ โอ้โหเนี่ย นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ต้องค่อยๆตัดนะคะ ต้นไหนอ้วนเราก็จะเก็บต้นนั้นล่ะค่ะ ไปดูต้นอ้วนๆกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นนี้ก็อ้วนนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ก็จะเลือกตัดเอานะคะ เลือกต้นอ้วนๆนะออกไปกินก่อนต้นเขาใหญ่มากๆแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆถ้าเราถ้าเรา ตัดตอนนี้มันก็ จะพอดีกินนะคะมันอ้วนมันอวบหวานใส่กับค่ะอร่อยนะคะ เอาทำผักกาดจอนะคะคนทางเหนือชอบกินผักกาดจอค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะเขาอ้วนต้นที่ ต้นที่มันออกดอกนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดแล้วเพราะว่า เขาพร้อมที่จะให้เรารับประทานแล้วล่ะค่ะ เราไว้นานกว่านี้ถ้าดอกแก่กว่านี้มันก็จะไม่ออกนะคะภาคกลาง แต่ทางภาคเหนือเนี่ยเรียกว่าผักกาดจ้อนค่ะอร่อยนะคะ เราก็เก็บตอนที่เริ่มดอกออกเล็กน้อยเหลืองๆนี้ละมันกรอบมากค่ะเพื่อนๆ ต้นโตนะคะ มันจะกรอบมากๆค่ะ ทรงก็จะเลือกตัดเอานะคะ เอาแต่ต้นมากนะคะแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเก็บนะคะ ก็ไล่ๆเก็บต้นที่มันอ้วนๆก่อนนะคะ ต้นไหนอ้วนเราก็จะเก็บต้นนั้นล่ะค่ะ ไปดูต้นอ้วนๆกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นนี้ก็อ้วนนะคะเนี่ยค่ะ สามสัปดาห์เองค่ะ ผักความจริงอายุมันจะหนึ่งเดือนนะคะถึงจะตัดได้ แต่ผักของเรามันโตไวนะคะ มันโตไววันนี้ผมจบก็จะเก็บไปกินแล้วล่ะค่ะผักของเราออกเยอะแล้วนะคะช่วงนี้มากๆมันก็เลยต้องเก็บก่อนเวลานะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะแก่ไปเลยล่ะค่ะ ผมทรงก็จะเลือกตัดแต่ จ้อนก็คือว่าเนี่ยค่ะมันออกดอกอย่างนี้เขาเรียกว่ามันจ้อนนะคะ ถ้ามันออกดอกแบบนี้เขาเรียกว่าผักกาดจ้อนค่ะนี่ค่ะปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาเขาก็จะโตเร็วกว่าปกตินะคะ ดูสิคะแปลงนี้โตเร็วมาก เราต้องรีบตัดแล้วนะคะถ้าเอาไว้มันก็จะแก่ไปอร่อยนะคะ เราก็เก็บตอนที่เริ่มดอกออกเล็กน้อยเหลืองๆนี้ละวันนี้ผมจบก็จะเก็บไปกินแล้วล่ะค่ะผักของเราออกเยอะแล้วนะคะช่วงนี้แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแล้ว นี่ได้เยอะเลยค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะ ผมจงไปทำกับข้าวก่อนนะคะตอนอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ คือผักมันอ่อนนะคะ ใช้เวลาแค่ สามสัปดาห์นะคะเพื่อนๆเขาก็โตพอที่จะให้เราทานได้แล้วค่ะ ต้นเขาโตแล้วนะคะ ก็จะเล็มตัดเอาแต่ต้นที่มันอ้วนๆออกมาก่อน เพื่อนๆตามมาดูนะคะเนี่ยทำน้ำพริกได้นะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็เอาทำเป็นผักกาดจอนะคะสามารถทำกับข้าวได้หลายๆอย่างค่ะต้นอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วค่ะ ต้นเขาโตแล้วนะคะ ก็จะเล็มตัดเอาแต่ต้นที่มันอ้วนๆออกมาก่อน เพื่อนๆตามมาดูนะคะเนี่ยทำน้ำพริกได้นะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็เอาทำเป็นผักกาดจอนะคะสามารถทำกับข้าวได้หลายๆอย่างค่ะแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่มาก นี่นะคะอร่อยนะคะ เราก็เก็บตอนที่เริ่มดอกออกเล็กน้อยเหลืองๆนี้ละออกดอกแล้วนะคะ ต้องค่อยๆตัดนะคะ ต้นอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาเรียกผักกาดเขียวดอก ถ้าไม่มีดอกจะจะไม่อร่อยค่ะมันต้องมีดอกอย่างนี้ทุกต้นนะคะ เพื่อนๆลองชิมดูนะอ้วนๆอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ คือเขาเริ่มออกดอกแบบนี้เราก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้อ้วนมาก เก็บเลยนะคะต้นนี้ ต้นที่ ต้นที่มันออกดอกนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ได้เยอะเลยค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะ ผมจงไปทำกับข้าวก่อนนะคะทำน้ำพริกได้นะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็เอาทำเป็นผักกาดจอนะคะสามารถทำกับข้าวได้หลายๆอย่างค่ะมันกรอบมากค่ะเพื่อนๆ ต้นโตนะคะ มันจะกรอบมากๆค่ะ จงก็จะเลือกตัดเอานะคะ เอาแต่ต้นแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแล้ว อ้วนอ้วนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือมันต้นโตมากอะ่ะโตก่อนวัยเลยนะคะเพราะเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาเขาก็จะโตเร็วกว่าปกตินะคะ ดูสิคะแปลงนี้โตเร็วมาก เราต้องรีบตัดแล้วนะคะถ้าเอาไว้มันก็จะแก่ไปเลย แต่สมทรงจะเอาไปทำกับข้าวแล้วนะคะวันนี้นี่ค่ะ อ้วนอวบสวยค่ะ ผักกาดจ้อนนะคะ เป็นต้นที่ ต้นที่มันออกดอกนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ที่มันอ้วนๆนะคะเพื่อนๆตามไปตัดต้นอ้วนๆกันค่ะ ต้นนี้อ้วนมากนะคะเพื่อนๆอ้วนแบบเบ้อเร่อเลยล่ะค่ะ อ้วนมากต้นนี้อ้วนมากๆอยากให้เพื่อนเห็นจังเลยค่ะนี่ค่ะโอ้โห ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาเขาก็จะโตเร็วกว่าปกตินะคะ ดูสิคะแปลงนี้โตเร็วมาก เราต้องรีบตัดแล้วนะคะถ้าเอาไว้มันก็จะแก่ไปเลยต้นนี้อ้วนมาก เก็บเลยนะคะต้นนี้ แล้วค่ะ ต้นเขาโตแล้วนะคะ ก็จะเล็มตัดเอาแต่ต้นที่มันอ้วนๆออกมาก่อน เพื่อนๆตามมาดูนะคะเนี่ยนี่ค่ะ